แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งของดิฉันในวันนี้ เธอเป็น makeup artist มือวางอันดับต้นๆของเมืองไทยค่ะ สาวๆในประเทศไทยนี้เซเลบนักแสดงนักร้องนางแบบ ครึ่งค่อนประเทศ ผ่านมือเธอมาหมดแล้ว ขอเชิญพบกับพี่ป๊อก พรรวิษิษฐ์ สุขารมณ์ค่ะ เชิญนั่งค่ะ สวยสดใส นี่ พี่ป๊อกหนูพูดเกินไปไหม ผู้หญิงครึ่งครึ่งค่อนประเทศผ่านมือพี่มาหมดแล้ว ใช่ไหม
สัมผัสมาหมดแล้ว
สัมผัสมาหมดแล้วนางโอ่งนางเอกนางแบบเซเลบคือแบบโอ้โห ต้องป๊อกอ่ะแต่หลังๆนอกจากว่างานแต่งหน้าพี่ป๊อกแล้วเนี่ย พี่ป๊อกก็สนใจเรื่องอื่นๆอีกนอกจากเรื่องแต่งหน้า
ใช่
มันนำมาซึ่งอะไรต่อไปพี่ป๊อก
คือคือตอนนี้เริ่มเริ่มกลับไปทำเกี่ยวกับการถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยค่ะสนุกสนุก
อืมอืมอืมแต่ว่าเราเห็นสิ่งที่พี่ป๊อกถ่ายคือรูปเหมือนคล้ายๆแบบแต่งงานแต่มันไม่ได้ใส่ชุดแต่งงานกันอะคือไม่ได้ใส่เป็นเจ้าบ่าวเป็นเจ้าสาว อันนี้คืออะไรอะพี่ป๊อกขา
อ๋ออันเนี้ยคือใหม่จริงๆในเมืองไทยเขาจะเรียกว่า post wedding production
post wedding
ฮะ
แต่เราเคยได้ยินแต่ pre wedding
pre wedding ใช่ pre wedding คือคนก่อนแต่งงานถ่ายรูปกันใช่ไหมคะอาจจะมี production ขึ้นมาใส่ชุดเจ้าสาวไปที่สวยๆต่างๆ
ใช่ จ้ะ อ่าอ่า
แต่อันนี้เป็น post post คือคนที่แต่งงานไปแล้ว แล้ว
อ๋อ
ก่อนที่จะเป็นยุคของฮันนีมูนเนี่ยอ่ะมันจะเป็น
อ่า
post ก่อน
อ๋อแต่งงานกันใหม่ๆ
อ่าใหม่ๆเลย
พิธีเสร็จสรรพเรียบร้อย
อ่า
แล้วไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันสักหน่อย
เหรอ
มัน ความสุขมันล้ำลึกนะคะรูปภาพพวกนั้นน่ะ
เหรอมันแตกต่างกันไงแม้ว่าพี่ป๊อกเคยเห็นทั้ง pre wedding แล้วล่ะ
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้พี่ป๊อกมาทำ post wedding ความแตกต่าง
ในต่างในต่างแดนนะ
อ๋อต้องไปต่างประเทศด้วย
ต้องในต่างแดน
ทำไมอะพี่
มันมันเหมือนมัน explore อะแล้วแล้วเราในในที่ที่เราไปเนี่ย
เออ
ปอกไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยปอกอยู่อย่างน้อยสิบห้าวันทุกครั้ง
เออเออเออ
ดังนั้นเนี่ยซอกซอย
อ๋อ
scenery ต่างๆเราจะรู้ของเรา
มันได้เหมือนไปแบบเปิดโลก
อ่า
อยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยบ้าง
ไม่ไม่ใช่ไปปารีสแล้วอยู่กับไอเฟลอย่างเดียวไม่ใช่
เออ เออเออเออ
มึงบางตรอกเนี่ยพื้นเปียกๆมันก็สวยมาก
เออ
เห็นแค่คนจับมือหันหลังกันอย่างเงี้ยเป็นภาพขาวดำเนี่ย
เออ
มันก็แซ่บแล้วอ่ะ
อ๋อ ความรู้สึกที่พี่ป๊อกจับได้ระหว่างบ่าวสาวหรือคนที่แต่งงานกันแล้วโพสต์กับพรีเนี่ยมันต่างกันไงพี่
ค่ะ คุณถามถูกต้องมากเลยงานอาร์ตเนี่ยต้องวัดด้วยความรู้สึกไม่ใช่ความเข้าใจนะ
เออ เออ
อย่างอย่างเช่นมือที่จับกันนะคะแค่เห็นข้างหลังแล้วจับมือกันสองคนอย่างเงี้ยมันก็ดูรู้แล้วว่ามันลึกซึ้งอ่ะ
ค่ะ
เพราะเขาผ่านชีวิตที่เขาตกลงกันมาแล้วว่าเราจะร่วมชีวิตกันนะ
เออ เออเออ
ชีวิตคู่นี้เราจะเดินด้วยกันนะ
เออเออ
ซึ่งมันก็ไป มันสวยงามก่อนที่มันจะไปอยู่ในชีวิตคู่จริงๆมีลูก
เออเออ
อันนี้เป็นจุดที่สวยที่สุด
เออคือเขาคนสองคนได้ตกลงปลงใจกันแล้วว่าเราจะร่วมชีวิตคู่กันเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกที่ออกมาจากรูปรูปถ่ายมันจะแบบ
สวยงามมาก
แนบแน่น
และยิ่งได้ใส่ชุด traditional ของแต่ละประเทศนั้นๆซึ่งถ้าเป็นภูฏานก็ใส่คีรา
เออเออ เออ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ใส่กิโมโนอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
เราก็จะ provide ให้อะค่ะ
เออเพื่อให้มันเข้ากับสถานที่เนาะแต่งชุดให้เข้ากับเออสถานที่ที่ไป
น่าอย่างนั้นน่ะ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนฟังแล้วอยู่ตรงนี้นะอาจจะมีการสะกิดคนข้างๆเธอเธอเธอ post wedding กันสักรอบมะ เออเออมันจะได้เหมือนไปเที่ยวแล้วเราก็จะมีรูปสวยๆกลับมา แต่งหน้าสวยๆอยู่ในที่สวยๆ รับประกันค่ะถ้าคุณได้เห็นรูปของพี่ป๊อกแล้วคุณจะ อยากถ่ายรูปกับเธอทีเดียว ไม่รู้ว่าชีวิตพี่ป๊อกจะหมุนไปอีกแล้วเจออะไรอีก แต่เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะนำความสุขมาให้ชีวิตพี่เสมอแล้วก็สิ่งที่พี่ทำมันเป็นสิ่งที่พี่ตั้งใจทุกครั้งไม่ว่าพี่ป๊อกจะทำอะไรขอให้ มันออกมาดีเหมือนพี่ป๊อกตั้งใจขอบคุณวันนี้ที่ได้มาเล่าเรื่องราว post wedding แล้วก็การแต่งหน้าสุดพิเศษในชีวิตขอบคุณมากค่ะพี่ป๊อกสุขารมค่ะขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสวดมนต์ลดความอ้วนกันค่ะสักครู่ค่ะ